โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อกล้องมานานคบคนผ่านนักเลงบ้างเห็นโกเป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดยาม
ไปคบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นล่อง เราก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรี โก เห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเล่าลือ
ครับงานนี้ที่จัดขึ้นมา เพื่อวัตถุประสงค์นะครับก็เรียกว่าทำบุญเพื่อชาตินะครับ ทำงานเพื่อพ่อ และก็ทำดีเพื่อแม่ และก็ให้ประชาชนนั้นได้สร้างธรรมะสู่ สถานการณ์และสู่จิตใจที่ดีครับ การจัดงานปีนี้ถือว่าสมบูรณ์และก็เป็นจัดงานแบบเรียบง่ายนะครับก็ถือว่าทุกคนได้มาร่วมงานก็ต้องขอฝากขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ได้มา ร่วมงานไม่ว่าจะเป็นคณะ อาหารที่วันนี้ถือว่าเพียงพอนะครับและก็ทุกคนที่ได้เสียสละเวลามาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยครับก็ ขอฝากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอลาพักผ่อนกันที
ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ โอ้วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโช ว่าจิโกล้างมือก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อ ก็คือผู้ชายที่ดี
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวมบุญ